นี่ไงไอ้ดำลูกเขยที่ฉันเล่าให้ฟังไงทั้งหล่อทั้งรวยไม่ทำงานขายถ่านกระจอกกระจอกเหมือนอย่างแกหรอก
แต่พ่อฉันก็มีเงินไปซื้อที่ดินที่ต่างจังหวัด
ไอ้ที่ดินถูกๆ20 ไร่เนี่ยนะเราเอาเงินสดๆไปซื้อบ้านเดี่ยวตามประสาคนมีเงินกันไปแล้วนะไอ้ดำคนขายถ่าน
ถ่านจ้าถ่านไม้สนคุณภาพดีจ้าถุงละ10 บาทเลยนะจ้าถ่านจ้าหุงติดไฟง่ายด้วยนะจ้าถ่านจ้า พ่อ
ว่าไงลูก
ไม่กินข้าวก่อนเหรอเดี๋ยวค่อยเผาต่อ
พ่อยังไม่หิวเลย ถ้าหนูหิวหนูก็สั่งมากินก่อนเลยลูก กะว่าจะเผาให้เสร็จก่อน
เอ้าเดี๋ยวก็โรคกระเพาะถามหาหรอกพ่อ ถ่านจ้าถ่านไหมจ้า ถ่านไหมจ้า ถ่านจ้าถ่านทำเองใหม่ๆเลยนะจ้า มาอีกแล้วเหรอเนี่ยพรุ่งนี้ พ่อ
อะไรอะลูกวัน
นู่น
ไอ้ดำ
นี่ป้าจุ๋มพ่อหนูชื่อพ่อเสิร์ชนะกรุณาเรียกให้ถูกด้วยค่ะ
นี่วันอย่ามาก้าวร้าวใส่คุณแม่ฉันนะ
ไม่เป็นไรหรอกยายวา พ่อลูกก็คงจะกำพืชเดียวกันเพราะมันแตกหน่อออกใบมาจากคนระดับล่างเหมือนกัน
วัน พี่จุ๋มวันนี้จะมาซื้อถ่านเหรอครับ
ทำไมฉันต้องซื้อบ้านฉันเตาแก๊สก็มีไฟฟ้าก็เข้าถึงไม่ได้จนเหมือนแกนี่
ไม่ซื้อแล้วมาทำไมล่ะคะ
อ๋อฉันก็แค่จะมาอวดลูกเขยฉันกับไอ้ดำมันหน่อยน่ะนี่ไงไอ้ดำลูกเขยที่ฉันเล่าให้ฟังไง เป็นไงเห็นแล้วเป็นไง
ก็ดูดีนะครับพี่จุ๋ม
แค่ดูดีถ้าจะใช้คำนี้ก็ไม่ถูกนะเพราะเขาทั้งหล่อทั้งรวยหน้าที่การงานดีไม่ทำงานขายถ่านกระจอกกระจอกมันยังแกหรอก
โทษนะคะป้าจุ๋มขายถ่านมันกระจอกตรงไหนหรอคะ
ก็ถูกตรงนั่นแหละวัน
หรอ พ่อฉันขายถ่านส่งฉันเรียนจบปริญญาตรีเหมือนกับเธอเธอได้ทำงานบริษัทฉันก็ทำงานบริษัทแล้วมันต่างกันตรงไหนฮะ
เฮ้ยน้องรู้จักคำว่ารวยปะขายถ่านแบบนี้มันไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่ารวยเลยนะเว้ย
ถึงพ่อฉันจะไม่รวยแต่พ่อฉันก็มีเงินไปซื้อที่ดินที่ต่างจังหวัดได้
โอ้ยไอ้ที่ดินถูกๆ20 ไร่เนี่ยนะแหมเห็นคุยจังมันจะขายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ขายได้ค่ะขายแล้วด้วย
หูยอย่างนี้ก็รวยแล้วดิ มีเงินกินน้ำแข็งใสแล้วอ่ะ ดีใจด้วยนะ
ว้าพอแล้วลูกแค่นี้เราก็มีความสุขกันแล้ว
ความสุข อ๋อ สงสัยมาเติมเต็มสิ่งที่ตัวเองขาดด้วยการด้อยค่า ดูถูกบูลลี่คนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดีหรอคะป้าจุ๋ม น่าสงสารเขาจังเลยนะคะพ่อ นี่ถ้าเขารู้ว่าเราขายที่ได้เท่าไหร่ ก็คงจะตกใจน่าดู
พอเถอะวัน เราเห็นเขาเป็นแบบไหน เราก็อย่าเป็นแบบนั้นสิลูก
หืมตกใจน่าดู ไปกันเถอะลูก เราเอาเงินสดๆไปซื้อบ้านเดี่ยว ตามประสาคนมีเงินกัน
ครับคุณแม่
ไปแล้วนะไอ้ดำคนขายถ่าน
ไปก่อนนะวัน ลูกคนขายถ่าน
มีความสุขจริงๆเลยยายวา
มีความสุขเลยค่ะคุณแม่
หืม
ไม่เอานะวัน
พ่ออะ เซ็ง เออพ่อ ขายที่ได้ตั้ง40 ล้าน แบ่งหนูสักล้านสิ
ไม่ได้ พ่อจะไปลงทุน
ลงทุนอะไรอะพ่อ
เออน่ามันอนาคตของหนู
พ่องกจังเลย ทานจ้าทาน ทานจ้า
หลังนี้ดีกว่านะตาเช็ค
แล้วแต่วาเลยครับ ถ้าวาชอบผมก็ไม่ขัด
ยายวาว่าไงลูก
ว่าหัวมุมดีกว่านะคะคุณแม่
เออโทษนะคะ บ้านทุกหลังในซอยนี้มีคนจองแล้วค่ะ
ฮะ หืม เสียดายจังเลย
แล้วหลังนู้นล่ะครับ
หลังนี้ยังว่างค่ะ
ไม่เอาอ่ะพี่เช็คว่าอยากได้บ้านหัวมุม
เออ ขอโทษนะคะ หัวมุมก็มีคนจองแล้วค่ะ
ฮะ ติดจองอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นเจ้าเดียวกับสี่หลังนี้แหละค่ะ เขาซื้อทีเดียวห้าหลัง
ซื้อทีเดียวห้าหลัง
ใช่ค่ะ
นี่ครับบัตรประชาชน
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นตรวจสอบเครดิตบูโรให้นะคะ
ได้ครับ
โอ้ยจริงๆไม่ต้องเช็คก็ได้หนู ลูกเขยป้าเขาเป็นถึงเจ้าของบริษัท รวยล้นฟ้าอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ เช็คแป๊บเดียวจะได้ไม่ต้องเสียเวลาค่ะ
โทษนะคะ เขาซื้อบ้านตั้ง5 หลัง เขาจะกู้ธนาคารผ่านเหรอคะ
อ๋อ ไม่ได้กู้ธนาคารหรอกค่ะ ลูกค้าท่านซื้อเงินสด
ซื้อเงินสด แล้วพอจะทราบไหมครับว่าลูกค้าเขาซื้อไปทำไม แจกลูกแจกหลานเหรอครับ
ไม่ได้ซื้อแจกลูกแจกหลานหรอกค่ะ แต่ว่าซื้อไว้ให้คนอื่นเช่า
ซื้อให้คนอื่นเช่า บ้าหรือเปล่า เอาเงินมาละลายเล่น
มันเป็นอีกหนึ่งธุรกิจค่ะ ลูกค้าไม่ต้องซื้อที่ปลูกหอพัก ซื้อแบบนี้จ่ายเงินปุ๊บสามารถปล่อยเช่าได้เลยค่ะ
โหพี่เช็ค สงสัยคนที่ซื้อคงจะรวยน่าดูเลยเนาะ
ก็นั่นน่ะสิ อยากรู้จังเลยเนาะว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง สงสัยผู้ดีจัด
เชิญค่ะ
มาชำระค่าบ้านที่จองไว้5 หลังอะค่ะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ
ไอ้ดำ
อ้าวพี่จุ๋ม
ป้า หนูบอกแล้วไงว่าพ่อหนูชื่อเสิร์ช
ไม่เอานะลูก
หนู ไอ้คนขายถ่านเนี่ยเหรอซื้อบ้านเงินสด5 หลัง
ใช่ค่ะ ลูกค้าสองท่านนี้ละค่ะที่ซื้อบ้านเงินสดห้าหลัง
เอาเงินจากไหนมาซื้อบ้านเนี่ย
อ๋อ ขายที่ได้อะค่ะ ไม่เยอะหรอกนะ ก็แค่40 ล้านเอง
40 ล้าน
ผลออกแล้วนะคะ
ผลเป็นยังไงครับ
ไม่ผ่านค่ะ เอ๊ะ นี่บริษัทคุณล้มละลายเหรอคะ
ฮะล้มละลาย นี่มันหมายความว่าไงคะพี่เช็ค
บริษัทที่ล้มละลายนั่นมันบริษัทเก่าผมนะครับตอนนี้ผมเปิดบริษัทใหม่แล้ว
นั่นแหละค่ะ มันเป็นผลผูกพันของกรรมการบริษัทค่ะ ยังไงคุณก็ติดแบล็คลิสต์
พี่เช็ค หนูอยากได้บ้านอะในบัญชีพี่เช็คมีเงินไหม เอาเงินสดมาซื้อก็ได้นะพี่เช็คนะ
โอ้ยไม่มีเว้ยบริษัทก็เพิ่งเปิดใหม่ใครเขาอยากเป็นหนี้เฮ้ย
พี่เช็ค พี่เช็ค
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเขยฉัน ไหนว่ามันรวย
แม่
ยายว่าแฟนแกไม่ได้รวยจริงนี่
พี่จุ๋มครับ จะรวยหรือจน มันวัดกันที่ตรงไหนเหรอครับ
มันก็ดูที่เสื้อผ้ารถที่เขาขับเครื่องประดับที่เขาใส่ไง
ไม่ใช่หรอกครับพี่จุ๋ม มันอยู่ที่สายตาของคนมอง ผมขายถ่าน พี่จุ๋มว่าผมรวยไหม ผมมีเงินสดซื้อบ้าน5 หลัง พี่จุ๋มว่าผมรวยไหม เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่สายตาคนมองว่าเขาจะตีค่าคนให้สูงหรือต่ำ
จ้ะฉันเข้าใจแล้ว แม่โอ้ยอะไรอย่างนี้เราจะเข้าใกล้คำว่ารวยได้อีกเมื่อไหร่ล่ะลูก
ป้าจุ๋มคะ อย่าหาว่าหนูสอนเลยนะคะ ความดีมันทำไม่ยากหรอกค่ะ แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำดีกันบ้างเถอะนะคะ สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
จำไว้นะคะ คนเราจะรวยหรือจน มันไม่ได้วัดที่เสื้อผ้า รถที่ขับ หรือเครื่องประดับที่ใส่ แต่มันอยู่ที่สายตาคนที่มอง ว่าจะมองเราในมุมไหนมากกว่านะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน